สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับ ตามระบบของเรานั้นยังไม่สามารถที่จะเป็นรอบสัญญาณที่ชัดเจนได้เป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ เมื่อวานนะฮะเราบอกว่ามีโอกาสจะอยู่ในกรอบนี้แล้วฮะมีโอกาสจะย่อตัวลงได้นะฮะได้อีกหนึ่งชุดผลปรากฏว่านะครับยังไม่ไปไหนไกลเลย เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขายังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าสุญญากาศนะฮะกราฟก็ยังไม่ยังไม่เดินทางไปไหนนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะฮะกำลัง confirm ว่าอยากจะขึ้นแต่วันนี้จะต้องปิดแท่งเขียวนะครับถึงว่าจะ confirm แต่นะฮะต้องยังมีแต่ต่อนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็นสุญญากาศนั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับนะเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นขึ้นมาตอนนี้ก็เป็นเดือนที่สามแล้วนะครับแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะครับนั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในโหมดของการพักตัวของโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชุดนี้นะครับนะฮะก็เกือบเกือบเดือนแล้วนะครับนะทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีก็เพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่า อ่อนแรงแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงหรือว่าจะคงที่ก็คือไม่มีแรงซื้อแรงขายไม่มี volume ในตลาดไม่มีปริมาณการซื้อขายกราฟก็จะไม่เดินทางเราจะจะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะ จะเป็นแท่งโด doji สั้นๆป้อมๆเท่านั้นอาจจะมีการกระชากที่เป็นเข็มบ้างนะนั้นจะเป็น action market ของใน ราย day นะครับนะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอมองออกนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างนะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางที่เป็น pattern ที่ชัดเจนได้นะครับเมื่อในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับกำลัง confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นตอนนี้เดินทางมาแล้ว นะฮะสี่ห้าแท่งยังไม่ไปไหนไกลก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไปตรงนี้นะครับวิเคราะห์บอกว่าเขามีโอกาสที่จะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับอาจจะมีติดเส้นแนวจิตวิทยาอยู่เหมือนเดิมนะครับผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับเพราะว่ากราฟไม่ไปไหนเลยนะครับ <laughs> ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่า อยากจะลงนะแต่นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขายังคงกลับตัวในโซนสูญญากาศนั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในโหมดที่เป็น sideway ออกข้างชัดเจนนะครับยิ่งการเคลื่อนที่ระยะกลางนั้นอยู่กับศูนย์เลยอันนี้ชัดเจนนะครับเป็นอาทิตย์ที่เป็น week ที่สามแล้วนะฮะที่ไม่เคลื่อนที่ไปไหนเลยนะฮะเป็นหลุมๆเนินๆเล็กๆเท่านั้นนะครับ ส่วนเช้านี้นะฮะตลาดมีการซื้อขายที่เกือบแข็งแรงแล้วนะคือเกือบแข็งแรงแต่แรงซื้อแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนนะครับที่เรียกว่าอ่อนแรงก็คือแรงซื้อแรงขายรวมกันแล้วก็ทำให้ปริมาณวอลุ่มนิดเดียวนะยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนไกลได้แบบนี้กราฟง่ายแต่หาช่องทางเข้ายากเพราะว่านะครับกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนเลยไม่มีปริมาณ volume นะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับ เป็นการ จบรอบสัญญาณเท่านั้นนะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนไกลได้นะฮะเป็นรอบสัญญาณแคบๆก็คือยังคงเกาะเส้นแนวจิตวิทยานะครับที่เป็นเส้นสีแดงของเราแล้วก็เกือบทุกเส้นเลยนะครับแบบนี้นะฮะเราก็จะวางแผนในการเทรดในการ pattern ที่เป็น sideway นะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอมองสัญญาณได้ในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับทำให้รอบสัญญาณนี้นะครับเดินทางมาแล้วเนาะก็สิบแปดแท่งก็ห้าร้อยกว่าจุดถือว่าน้อยมากสำหรับทองคำนะครับห้าร้อยกว่าจุดนะฮะราคาที่ดีที่สุดเนาะราคาที่ดีที่สุดก็อยู่ที่ประมาณพันเดียวเองนะครับถือว่าน้อยมากนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีไม่เยอะเพราะว่าเขาอยู่ในโซนที่เรียกว่าสุญญากาศผลปรากฏว่าก็ย่อนิดเดียวนะครับแล้วก็เกิดรอบสัญญาณที่เป็นอันนี้เหมือนจะเป็น action market นะครับสองแท่งใหญ่ๆเนาะสองสามแท่งเนี้ยนะครับนะฮะ ก็ยังคงเกาะนะฮะก็ยังคงเกาะในเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงของเราค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะย่อตัวลงได้อีกนิดนึงแต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีไม่เยอะแล้วนะครับมีน้อยมากเพราะว่าเข้าสู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาก็ยังเป็นหลุมๆเนินๆเนาะก็ยังคงเป็นกรอบ sideway ชัดเจนเลยนะครับส่วนตลาดนะฮะเช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบอ่อนแรงแล้วนะครับแรงซื้อแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงด้วยก็คือมีการปิด position นะครับทั้งฝั่ง buy แล้วก็ฝั่ง sell ฝั่ง buy อาจจะอยู่บริเวณนี้นะครับอาจจะโดน เอส แอล cross ส่วนฝั่ง sell ก็น่าจะอยู่แถวบริเวณนี้นะครับอาจจะมีการปิด ที พี กันแล้วนะครับนะฮะในการเทรดในระยะใกล้นะครับของนักลงทุนนะครับแบบนี้เนาะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้ตามลักษณะการเคลื่อนที่ของกลไกตลาดจะบอกถึงนะครับ จิตวิทยาการเทรดแล้วก็ แรงที่เกิดขึ้นของนักลงทุนว่าตรงไหนมีโอกาสที่จะเดินทางไปทางไหนได้บ้างนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้มีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะแต่เปอร์เซ็นต์การลงจะมีไม่เยอะนะครับน่าจะแบบนี้นะฮะนะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้เลยนะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับประจำเดือนเมษายนนะฮะคือวันที่ยี่วันเสาร์ที่ยี่สิบสามนะฮะเวลาก็ประมาณสองทุ่มกว่าๆโดยประมาณนะครับสำหรับการวางแผนเทรดในวันนี้นะครับเราจะตีเส้นนะฮะ ในการวางแผนเทรดในระยะใกล้นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับคือเรื่องของการตีเส้นนะฮะตีเส้นที่เป็นสามเหลี่ยม sideway หรือว่าสามเหลี่ยม เอส ดับเบิลยู เอาแถวนี้แล้วกันเนาะง่ายดีเนาะนะฮะอ่าเดี๋ยวผมตีให้ดูเลยเนาะว่าจะได้วางแผนเทรดในการเทรดกันนะครับอ่าวางแผนง่ายๆนะครับตอนนี้เนี่ยเอาอันนี้เอาตรงนี้แล้วกัน เห็นไหมฮะตอนนี้นะครับจุดตัดนะครับราคาจุดตัดนั้นนะครับอยู่สูงกว่าราคาค่าเฉลี่ยนะไอราคาจริงนะปัจจุบันดังนั้นนะครับเราก็จะให้กรอบนะฮะตรงนี้เป็นกรอบ sideway นะครับตรงนี้เราจะเรียกว่า sideway down down ลงมาสักประมาณห้าร้อยจุดนะครับถือว่าน้อยมากเลยทีเดียวสำหรับการวางแผนเทรดนะครับสำหรับการวางแผนเทรดนะครับแบบนี้นะฮะเอาแล้วก็เอายอดนี้บ้าง อันนี้ก็ไกลไปหน่อยเนาะอันนี้ไกลไปนิดหนึ่งนะครับดังนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้นะครับเราจะวางแผนในการเทรดการเคลื่อนที่ระยะใกล้นะครับดังนั้นนะฮะเราจะวางแผนในโซนที่เป็นโซน demand zone ดีกว่านะครับ demand zone นะครับเป็นโซนคาดการณ์นะครับส่วนข้างล่างเนาะข้างล่างก็จะกลายเป็น เอส แอล zone นะครับรอให้เขากลับตัวนิดนึงเนาะตรงนี้เป็น เอส แอล zone เลยข้างบนก็จะกลายเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับแบบนี้นะการวางแผนในการโซนคาดการณ์ที่จะเข้าเทรดในวันนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับกราฟเคลื่อนที่แคบๆแบบนี้นะครับใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงค่อนข้างจะแลบแทบจะไม่กระเตื้องเลยเนาะนะฮะดังนั้นเราจะวางแผนในการเทรดในระยะใกล้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินนะฮะในวันนี้ก็ไม่มีปัจจัยอะไรมากมายเป็นวันที่ตลาดวายซะมากกว่านะครับดังนั้นนะครับ การวางแผนเทรดแบบนี้นะครับคงจะต้องวางแผนในการ ข้าม week นะครับถ้าใครจะเทรดในวันนี้นะฮะคงเป็นการวางแผนในการข้าม week ก็คือหาไม้สวยๆนะครับเอาไว้สำหรับอาทิตย์หน้านะครับ week หน้านะครับเพราะ week หน้าก็ยังคงจะมีข่าวที่ค่อนข้างจะ กดนะฮะกดราคาดอลลาร์นะฮะกดราคาฝั่งดอลลาร์ให้มีโอกาสที่จะย่อตัวลงนะครับก็คือเรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินต่างๆนะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สองตอนนี้อ่าไม่หวือหวาเนาะแล้วปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สามนะครับที่เป็นเรื่อง real time นะครับเป็นเรื่อง panic แล้วก็เรื่องของจิตวิทยาการเทรดนั้นนะครับ ก็ยังมองมองอยู่ว่านะฮะในระดับ XAU นั้นมีโอกาสที่จะกระเตื้องขึ้นนะครับกระเตื้องขึ้นด้วยกลุ่มต่างๆนะครับนะฮะกลุ่มต่างๆนะครับก็มีสินทรัพย์นะฮะก็ยังคงเป็นทองคำที่ปลอดภัยแต่ในช่วงนี้นะครับนะฮะนักลงทุนจะย้ายเงินลงทุนไปในเรื่องของสินทรัพย์อื่นนะครับเราจะเห็นได้ว่าในตลาดทองคำนะค่อนข้างจะซบเซาเลยทีเดียวทั้งเรื่องของ Gold Spot ตลาดหุ้นแล้วก็ในตลาด Forex นะครับนะค่อนข้างจะซบเซาในระดับหนึ่งทองคำจะเป็นการปิด position เท่านั้นนะครับจะไม่มีการลงทุนเพิ่มนะฮะโดยทั่วไปแล้วนะครับนักลงทุนจะหันไปในกลุ่มที่สวิงมากกว่าหมายความว่าจะขึ้นจะหากลุ่มในเทรดนะฮะในกลุ่มของที่เป็นพลังงานมากกว่าเพราะว่าช่วงนี้นะฮะกำลังพลังงานจะเป็น action ที่กำลังฮิตฮอตเหลือเกินนะครับสำหรับนะฮะอ่าเป็นสิ่งที่ล่อใจสำหรับนักลงทุนในระดับหนึ่งเนาะนะฮะส่วนทองคำมันไม่หวือหวานะฮะนักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะย้ายเงินทุนตัวเองไปในเทรดในสินทรัพย์ที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะนะฮะแบบนี้นะฮะ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับ สุดท้ายนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ